สูตรแดดดี้คืองดน้ำตาล งดแป้งนะครับอ่าแล้วก็ทำ ไอ เอฟ สิบหก แปด สูตรนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละมื้อเนี่ยเป็นปริมาณโปรตีนที่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีน้ำตาล เน้นโปรตีนกับเน้นผักนะครับ ไฟเบอร์ต่างๆนานา อันเนี้ยสำคัญมาก เชื่อไหมว่าถ้าเราเน้นโปรตีนทุกมื้อนะ รู้ป่ะเกิดอะไรขึ้น โปรตีนเป็นแหล่งอาหารที่โคตรแพง pain point ที่สองคือกว่าจะกินโปรตีนให้อิ่มอ่ะกินจนเหนื่อยเคี้ยวจนเหนื่อยอ่ะไม่อิ่ม เพราะว่ามันต้องกินให้ถึงกินให้มากนั่นคือสาเหตุทำไมคนชอบกินแป้งมันอิ่มเร็ว จะบอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าจะให้ work เลยอ่ะเราต้องมีตัวช่วย พวกอาหารเสริมหรือว่าไอโปรตีนเสริมอะไรเงี้ยครับที่ทำจากพวก plant based เพราะว่าโปรตีนพวกนี้คือ หนึ่ง ย่อยง่ายย่อยเร็ว plant based โปรตีนทำไมต้องเป็น plant based ครับ คือจริงๆแล้วโปรตีนที่ work นะคือ plant เพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์อ่ะมันก่อให้เกิดการอักเสบของร่างกาย และระบบการย่อยที่ยาวนานมหาศาล มันสู้ plant based ไม่ได้ การที่เรามีตัวช่วยนะครับที่มีส่วนประกอบของ plant based